ขณะนี้ พระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหนึ่ง เจ้าพระวีรวัฒน์เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย และคณะสงฆ์ทุกรูปเดินทางมาถึงแล้วครับ เรียนเชิญทุกท่าน กราบ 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 เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย สา มิกราบ สุปฏิปันท่านสมคิดจันทมฤกผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีท่านประธานในพิธีได้เปิดกรวยกระทงดอกไม้ถวายราช รัตนาภรณ์ เชิญทุกท่านประนมมือขึ้นนะครับ สาธุ
หลวง พระครูปลัดรัตนวีรวัฒน์เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย และคณะสงฆ์ที่เคารพทุกรูป เรียนท่านสมคิดจันทมฤ
พระอารามหลวง พระครูปลัด รัตนวีรวัฒน์เจ้าวาดวัดพระธรรมกาย และคณะสงฆ์ที่เคารพทุกรูป เรียนท่านนายอำเภอคลองหลวง หัวหน้าส่วนสมาคมภาคกลาง และภาคตะวันออกทุกท่านครับ ก่อนอื่นครับขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งสู่จังหวัดปทุมธานีก็คือการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาและจรรโลงศีลธรรมให้กลับคืนสู่สังคมไทยดังเช่นสมัยโบราณ
จีรวัฒน์จีรวุฒิ ชีชีเอ่อชีรวุฒิ ท่าน นายกการคุณธรรมแห่งประเทศไทย ท่านผู้มีเกียรติญาติโยมทั้งหลาย ที่มาจาก และถ้าเราหยุดจะต้องก็จะไม่มีความ เขาเรียกว่าจะไม่หลงไหลไปตามกระแส
และจุดที่สองก็จะเป็น ท่านนายกหรือว่าผู้แทนของพุทธสมาคมในจังหวัด